จังหวัดชัยภูมิจัดแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมจัดงานเทศกาลส้มโอหวานบ้านแท่นและของดีอำเภอบ้านแท่น โดยมีนายอนันต์นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในการแถลงข่าว นางสาวกังสดาลชาตกุลเกษตรจังหวัดชัยภูมิ นายคมสันรองเมือง นายอำเภอบ้านแท่น นายสายันจินดามาศผู้จัดการวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปลงใหญ่ส้มโอ และนางธิดารัตน์อากรตนประชาสัมพันธ์จังหวัดชัยภูมิ ร่วมแถลงข่าวที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมิ ส้มโอบ้านแท่นเป็นส้มโอที่ได้รับการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ความโดดเด่นของส้มโอบ้านแท่น คือลักษณะผลกลมแป้น เปลือกผิวเรียบ สีเขียวอมเหลือง ต่อมน้ำมันละเอียด เมื่อแก่จัดเปลือกผิวค่อนข้างบาง เปลือกด้านในมีสีขาวและสีชมพู เนื้อสีขาวอมชมพู อยู่ในลักษณะเบียดกันแน่น ไม่แตกแกะออกง่าย รสชาติหวานอมเปรี้ยว มีน้ำมากแต่ไม่แฉะ ไม่มีรสขมและรสซ่า
ขอขออนุญาตอย่างนี้เนาะอาจจะต้องบอกว่าอันนี้อันที่หนึ่งเลยเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของการแปรแปรรูปนะก็จริงๆก็ต้องบอกว่าต้องมันต้องมาจากส้มโอที่เราก็เรียกว่า off spec อะนะฮะคือเราต้องบอกว่าเราเวลาอะไรที่เรามาแปรรูปเนี่ยเราจะไม่เอาของที่มัน พรีเมียมเอามามาแปรรูปเพราะอันนั้นมันขายขายได้ตามปกติอยู่แล้วแต่เราต้องเอาของที่มัน off off spec เช่นลูกใหญ่ นะฮะลูกเล็กนะฮะหรือบางทีอาจจะด้อยในเรื่องของคุณภาพนิดหนึ่งอย่างที่ เมื่อกี้เนี่ยนะฮะเชฟของเราบอกแล้วนะฮะว่าคือส้มโอที่เอามายำเนี่ยถ้าจะอร่อยเนี่ยมันต้องอมเปรี้ยวอมหวาน นะทีนี้ถ้าหวานอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสำหรับการที่จะมาทำเป็นเป็นอาหารคาวนะสองก็คือตัววัตถุดิบเนี่ยเราต้องเอาวัตถุดิบที่มันอยู่ในท้องถิ่น บ้านแท่นเรามีอะไรเนี่ยนะฮะอย่างปลาเราว่าปลาซิวแก้วทอดกรอบลำน้ำเซิน เนี่ยต้องย้ำเลยนะซิวแก้วทอดกรอบลำน้ำเซินเราไม่เอามาจากลำน้ำอื่น
ในโอกาสนี้ นายอนันต์นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิยังได้โชว์ฝีมือการปรุงรสยำส้มโอได้อย่างอร็ดอร่อย ถูกปาก ทั้งสื่อมวลชนและแขกที่มาร่วมงานอีกด้วย
เออ ต้องคำใหญ่ๆนะกินส้มโอเนี่ยเทคนิคให้อร่อยต้องคำใหญ่
งานเทศกาลส้มโอหวานบ้านแท่นและของดีบ้านแท่นจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมศกนี้ ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ พรรณีคล้ายแก้ว รายงาน